สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Idea My Home นะครับรายการที่จะนำเสนอสาระและความรู้เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับในสัปดาห์นี้นะฮะช่วง Inspire My Home หมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลย โรงแรม ramada encore นะฮะซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรงแรมแห่งนี้กันไปพอสมควรเลยนะถือได้ว่าเป็นโรงแรมที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทในสัปดาห์นี้นะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมเดินชมทั่วๆโรงแรมว่าโรงแรมนี้มีความสวยงามและความเก๋ขนาดไหนนะครับแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไร ตอนนี้หมอกให้คุณผู้ชมไปชมจาก VTR ก่อนเลยครับ
He's been waiting around for the weekend, figuring which club to sneak in. Fancy drinks and $50 cover charge. Lately it's been a big hassle, Heineken the Newcastle. To make sure he's fitting in and living large, disregard the lies that he will tell him what he's probably like, 'cause
สวัสดีครับคุณเซบาสเตียนครับ
สวัสดีครับคุณโม
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับหมอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับคุณเซบาสเตียนนะครับ RM ของโรงแรม ramada encore นะครับก่อนอื่นต้องถามคุณเซบาสเตียนนะครับคำว่า encore เนี่ยมาจากคำว่าอะไรครับ
จริงๆก็เป็นคำภาษาฝรั่งเศส
ครับ
แปลว่า again เหมือนอีกครั้ง
อ๋ออีกครั้งหนึ่ง
มันลูกค้ามาที่นี่ครั้งหนึ่งก็แบบอยากกลับอีกอยากให้แบบ
ครับ อ๋ออยากมาอีกครั้งหนึ่งโอเค
ครับ ครับผม
ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันครั้งหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับภาพรวมของโรงแรมแห่งนี้แต่วันนี้เนี่ยรบกวนคุณเซบาสเตียนนะครับพาเดินชมแต่ละจุดเลยเพราะว่าแฟนๆของรายการเนี่ยยังไม่เห็นภาพนะครับเริ่มจากจุดแรกของล็อบบี้ก่อนนะครับล็อบบี้เนี่ยเรามีการดีไซน์ออกมายังไงครับให้ดูน่ารักขนาดนี้เนี่ยไอเดียมาจากไหนครับ
ได้ครับได้ จริงๆก็เป็น first impression ของลูกค้าเวลาก็เดินมาโรงแรมเรานะก็แบบอยากแค่ว้าวจริงๆพื้นที่ของเราไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่เวลาเขาเข้าในล็อบบี้นะก็เห็นเป็น
ครับ อือฮึ ครับ
แบบเป็น hub เป็น
อือฮึ
mix กันหมดเลยมีตั้งแบบ
อืม
area lobby อยู่นี่นะครับ
ครับผม
แล้วก็กิมมิคของโรงแรมเราก็เป็น skyline เหมือนที่กรุงเทพ จริงๆอันนี้น่าจะเป็นใบหยก
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นรูปตึก
อันนี้น่าจะเป็นซันทรัลอะไรอย่างงี้ใช่ลูกทึบครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ใช้กิมมิคนี้นะ
ครับ
ที่ล็อบบี้ที่ร้านอาหาร
แต่ชอบมากเลยหลอดไฟเมื่อกี้อันนี้เป็นโคมไฟที่ตั้งเอาไว้
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับปกติเนี่ยเวลาเขาติดหลอดไฟเขาจะยิงออกมาเจาะออกมาแต่นี้เราเป็นโคมเลย
ใช่ครับ ก็ mix เป็นแบบ modern กับ old school หน่อยอะไรอย่างงี้ก็เป็นแบบ
อือฮึ อืม
ก็ทำ ไม่เหมือนที่อื่น
ครับผมและส่วนด้านนี้เดี๋ยวมาไปดูด้านข้างนะครับทำไมต้องจัดเป็นสวนหินไว้ภายในโรงแรมแห่งนี้ด้วย
จริงๆอันนี้ก็เป็นเราก็อยู่เมืองไทยก็แบบคิดว่าเจ้าของก็อยากให้แบบทำขอให้ดีๆสำหรับโรงแรมอยากให้เป็น pay respect มากกว่าไอ้ตรงนี้ก็มีปลาพรมก็มีแบบเป็นปาปิกาเนตอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับผม
แล้วเห็นลูกค้านั้นเป็นคนเอเชียหรือเป็นคนแบบ
ครับ
แขกอินเดียอะไรอย่างเงี้ยก็มาแบบ
อืม ครับ
ไหว้กวนอกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบ
ก็เป็นสิริมงคลครับผมโอเคแล้วจุดต่อไปที่เราจะไปครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับผม
อันนี้ก็ยังอยู่ในโลบีแต่เป็นแบบ ร้านอาหารของเราชื่อ The Hub นะครับ
ครับ สังเกตว่าที่นี่เนี่ยเน้นไม่ว่าจะเป็นโคมไฟโอ้โคมไฟสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยเป็นลายเน้นเป็นสีดำตัดกับสีแดงใช่ไหมทำไมถึงใช้สีดำตัดกับสีแดงครับ
อืม ใช่ครับผม สีดำจริงๆก็
อือฮึ
ใช้แบบนานได้อีก5 ปีก็เราไม่ต้องแบบคิดมากเพราะว่าดำก็ยังไงก็ต้องแบบใช้ตลอดเวลาได้
อืม ครับ อันนี้เป็นลายอะไรครับ
ก็เหมือนสไตล์ของ MRT ที่ลอนดอนแล้วที่เมืองใหญ่อะไรอย่างงี้ก็เป็นแบบ
อ๋อ รถไฟฟ้า
mixing กัน meeting กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ต้องถามหน่อยครับว่าที่ร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
จริงๆก็ถึงแต่เช้า6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ถึงประมาณเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งครึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็จากนี้ต่อไปเราก็ใช้ room service ได้ในห้อง
ครับอืม
แต่เราก็ใช้แบบอาหารอินเตอร์แต่เป็นอินเตอร์จริงๆบางครั้งนะก็บอกว่าเป็น
ครับ
international restaurant แต่มีแค่แบบสลัดพิซซ่าแล้วก็แบบแซนด์วิช
อืม อืม
เราต้องมีจากเม็กซิโกจากอินเดียอิตาลีฝรั่งเศสมีได้ทุกประเทศเลย
ครับ อืม
You know I'm a dreamer, but my heart's of gold. I had to run away high so I wouldn't come home.
อีกจุด หนึ่งเราจะไปดูอะไรครับ
ไปดูห้องพักนะครับ
ห้องพักของโรงแรม
ห้องพักของเรานะครับใช่ครับ
ครับผมใช่ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น2แล้วนะครับผมโอ้โห
ครับผม
ลิฟต์น่ารักมากเลยอันนี้เป็นรูปของอะไรครับคุณเซบาสเตียน
จริงๆก็เป็นแบบ Google Map นะรูปของกรุงเทพนะครับ
อ๋อ เป็น Google Map ของกรุงเทพนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ
ใช่ครับผม ได้เชิญครับเชิญครับ
โอเค แต่ที่ชอบมากๆเลยนะฮะผู้ชมก็คือระหว่างทางเดินเราก็จะมีลายที่เป็นสีสันสวยงามมากเลย
ครับผม
อันนี้จะเป็นสีดำตัดกับสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับผมแต่จุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของชั้นเลยก็คือรูปภาพ
ครับผม
นะครับต้องถามหน่อยครับคุณเซบาสเตียนว่ารูปภาพพวกนี้มาจากไหนและแสดงถึงอะไรครับ
เป็นน้องชายของเจ้าของเอง
อือฮึ
ก็เป็นเจ้าของเหมือนกันก็แบบถ่ายรูปเองกับเพื่อนแล้วก็ทำออกดีไซน์
ครับ
Photoshop นิดนิดนิดหน่อย
ครับ
ทำเฟรมเองแล้วก็แบบออกแบบแบบนี้
อ๋ออันนี้คือทำเองเลย
2 เมตรคูณ 3เมตรใช่ครับผม
ถ่ายรูปเองด้วย
ครับผม
อันนี้คือห้องพัก
ห้องพักนะครับเชิญ
ที่เราจะมาดู
เชิญเชิญ
นะครับผมแต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ คุณเซบาสเตียนครับไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นรูปผู้หญิง
อันนี้ก็เป็นไซน์ของ ขอแม่บ้านมาทำห้องมาแบบทำความสะอาด
อ๋อมาทำความสะอาดเดี๋ยวเราไปด้านในกันครับ
เชิญครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในห้องแล้วนะ ห้องก็ตกแต่งน่ารักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายกราฟิกที่เราเห็นเหมือนกับที่ล็อบบี้
ข้างล่าง ครับ
นะครับผมภายในห้องเนี่ยเราตกแต่งสไตล์ไหนครับคุณเซบาสเตียน
ที่จริงก็แบบ modern เหมือนกันเราก็
ครับ
copy gimmick ของข้างล่างก็เป็นกิมมิคของโรงแรมเราและตรงนี้ก็เป็นห้องเรียกห้อง
อือฮึ ครับผม
deck เพราะว่าเป็นห้องมี
นะฮะ
balcony เล็กๆและตรงนี้ก็สไตล์
ครับผม
twin เราก็มีสองสไตล์ก็มี twin เลี้ยงคู่ครับ
เตียงคู่ ครับ
สำหรับ พี่น้องกันหรือสำหรับเพื่อนกันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีอี
อีกแบบหนึ่ง
กแบบหนึ่งก็เป็น king
เป็นเตียงเดี่ยว
เป็นที่เดียวสำหรับคนแบบมาโรแมนติกแล้วเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ ครับผม
แล้วตรงนี้เราก็มีห้องน้ำแบบสุดยอด ก็เป็น
อืม
American Standard แล้วก็แบบเป็น
ครับ
fountain หมดเลย
ครับผม
แล้วก็มีแบบ LCD TV 40 นิ้ว
อันนี้ ครับผมโทรทัศน์จอใหญ่มาก
อันนี้ ใหญ่ เราก็เป็นสไตล์แบบ modern อยากให้อยู่นานๆแต่เราไอเดียของเราก็แบบ
ครับ อ่าฮะ
mix ไม้พื้นไม้แล้วก็พื้นพรม
ครับ พื้นไม้ พื้นพรมไว้ด้วยกัน
ครับผม ครับ
นะครับผมการที่เราใช้พื้นไม้เนี่ยบางทีเราให้ความรู้สึกเหมือนแบบเวลาอยู่บ้าน
อืมสบาย
ใช่ไหมครับอืมสบาย
ช่วยเรื่องแอร์เรื่องความร้อนความเย็นอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็เวลาก็เดินแบบโอ้โหสบายมาก
ครับ อืม ครับผมแต่ว่าสังเกตว่าห้องนี้เนี่ยมีสวนด้านนอกด้วยห้องอื่นๆมีสวนอย่างนี้เหมือนกันหมดไหมครับ
ไม่มีครับห้องอื่นอันนี้เป็นห้องแบบ
อือฮึ
พิเศษเรามีแค่7ห้องแบบนี้
แต่ว่าเมื่อกี้ผมแอบสังเกตเห็นว่าทำไมตรงนี้มันต้องเป็นโค้งอย่างเงี้ยครับ ผนังด้านนี้
อันนี้ก็จริงๆก็เป็น
เป็นดีไซน์
ของดีไซน์ใช่เพราะว่า
อ๋อ
พื้นที่ของเรามันไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วก็ซอยนี้นะซอย10เราแค่จากนี้ต่อไปดีไซเนอร์ก็บอกว่าโอเคห้องนี้
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
เป็นกลมแบบนี้นิดหน่อยหิห้องนู้นก็เป็นคนละตกลงก็เรามีแบบคนละ
อืม
shape มากเลย
อ๋อเอาเป็นให้
น่าจะประมาณ
shape แต่ละห้องเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนี่ก็ curve อยู่ฝั่งนู้นบางองค์ก็
อ๋อ ครับ
curve อยู่ฝั่งนี้ก็แบบเปลี่ยน
อืม
follow the shape เรื่อยๆอะไรเงี้ยเราตกลงน่าจะประมาณ
อ่าฮะ
20 สไตล์นะห้องเล็ก
อืม
แล้วใหญ่กว่านิดนึงแล้วมี
ครับ
type ด้วยมีห้อง
อือฮึ
cool
ครับ
ห้องที่ cool ก็อยู่ corner นู้นก็มีประมาณ
อือฮึ
14 ห้อง
อืม
ห้อง chill ห้อง chill เยอะสุดเป็นห้องแบบ
ครับ
สวยสุดสำหรับเรา มีประมาณ
อืม
160
ครับ
แล้วก็มีห้อง deck แบบนี้แล้วก็ห้อง
อือฮึ
IP ห้อง IP ก็เป็นตัว corner
ครับ
แล้วก็มี encore suite อันหนึ่งก็เป็นใหญ่กว่าแบบ
อือฮึ
ใหญ่กว่าห้องอื่นเยอะ มีสองห้องหนึ่งห้องพักแล้วก็หนึ่งห้องนอนอะไรเงี้ยได้ทุกอย่าง
อืม ครับเป็นโรงแรมที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีความวาไรตี้
ใช่ครับผม
ของห้องพักสูงมากนะครับผม
อยากมาทำงานเลอะมาเที่ยวมากับครอบครัวมีลูกมาด้วยแล้วยังไงก็เราแบบยินดีต้อง
อือฮึ ครับ อือฮึ
accommodate ได้เพราะว่า
อืม
ง่ายง่ายอยู่แล้วครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับแล้วจุดต่อไปที่เราจะไปต่อคือ
ขึ้นไปชั้น 8ลาน่าลิฟฟรอกนะครับ
ชั้น8 โอเคครับผมไปกันเลยครับ
ครับ
โอเค
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn
ตอนนี้ก็มาถึงชั้น
to
8 แล้วนะครับผมคุณเซบาสเตียนอุ้ย
ครับผม
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแบบปลาทูเก่าๆครับสไตล์เยาวราชนะประมาณเราก็อยาก
เฮ้ย อ๋อ มีไว้เป็นกิมมิกอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้ อันนี้ก็เป็นจริงๆก็เป็น outlet ที่แบบกิมมิคสุดในโรงแรม
ครับ
ทุกอย่างแบบคิดพิเศษเป็นไม้เขาๆแล้วเป็นแบบสไตล์แบบนี้ดูแบบ
อ๋อ ครับ อืม
ดูอันเก่าจริงๆแต่ต้องโต๊ะไม้นะไม่ต้องคิดมากหรอกแต่
ครับผมแต่สวยดี
สวยดีก็ดูแต่ดีอะไรอย่างเงี้ย
นะครับผม แล้วก็อันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับผม
อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสไตล์เหมือนที่อเมริกา
ครับ
เม็กซิโก แล้วเป็น South America ก็เป็น
อ่าฮะ
ranch ที่มีแบบ
อ่า ฮะ
horse อะไรอย่างนี้ ก็ออกเป็นชายไม้แล้วก็ชายแบบที่แบบเป็นเล็กเขาๆอะไรอย่างนี้ก็ดูดี
ครับผม เป็นใช้ไม้ ครับ สวยมากๆเลยแต่ว่าที่ผมแปลกใจแล้วก็สงสัยมากๆเลยนั่นก็คือการใช้
อ๋อ
ปูนนะครับอันนี้เป็นปูนเปลือยด้วยนะฮะเป็นซีเมนต์เลยครับ
ใช่ครับผม ดีไซเนอร์ของร้านที่นี่นะเป็นชื่อคนเควินเป็นคนซานฟรานซิสโกที่อเมริกา
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ออกแบบเองคิดเองเหมือนกระจกนี่แล้วเป็นไม้แล้วอันนี้ซีเมนต์นะเขาก็เป็นคนแบบดีไซน์เอง
ครับ อืม ครับ ทำเองเลยเหรอโอ้สุดยอดมากๆเลย
ใช่ครับผม มีคนช่วยตำซีเมนต์แล้วก็เขาก็มาแบบออกแบบปุ๊บเป็นทั่วกลมๆเหมือนอยู่ในแบบอควาเรียม
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะเป็นเหมือนฟองอากาศตึ๊ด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 
ใช่ปุ๊บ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  แล้วก็แบบ ก็เป็นสไตล์ไม่เหมือนที่อื่นอีก
อืม ครับอ่ะเดี๋ยวไปจุดต่อไปครับ
ครับเชิญ
ตรงนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าด้านนี้เป็นโต๊ะอาหารนะครับผมการจัดโต๊ะแบบนี้ครับเซบาสเตียนเขาเรียกว่าเป็นการจัดโต๊ะอาหารสไตล์ไหนครับ
ครับ ก็เป็นสไตล์แคลิฟอร์เนียนะครับแล้วมีความรู้สึกเวลาเขาในร้านนะก็แบบ
อืม
เหมือนเหมือนบ้านจริงๆก็เป็นไม้ด
ใช่เหมือนบ้านจริงๆคีรับแต่ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือการโชว์ครัวนั่นเอง
ๆครับผม
ซึ่งบางทีนะครับเราไปหลายๆที่เนี่ยเราจะเห็นแต่ละโรงแรมเนี่ยไม่ค่อยเห็นครัวแต่ทำไมที่นี่ถึงให้เห็นครัวครับ
ใช่ครับ แต่เราไอเดียของเรานะ
อือฮึ
พื้นที่เล็กเราอยากให้แบบแชร์
ครับ
share experience ลูกค้าก็มาตรงนี้ก็อย่างหน่อยก็แบบเห็นเชฟทำงานแล้วก็มีกระจกอยู่ข้างในด้วย
อืม ครับ prop ก็จะเป็นเครื่องครัวจริงๆเลย
เครื่องครัวใช่ครับผม
นะครับที่วางอยู่ตามนี้เลย
ใช่ครับมันออกมันครัวยุโรปเขา50
นะครับผม
ปี40 ปีที่แล้วอะไรอย่างงี้ก็เหมือนคุณยายทำกับข้าวอยู่ในบ้านอะไรอย่างงี้ก็เป็นแบืบ
ครับ อืม อ ม
สไตล์แบบนี้
Well, open up your mind and see like me.
Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, love.
อันนี้เราก็มาในส่วนของบาร์แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเป็นบาร์น้ำ
ครับ
นะครับผม ซึ่งจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็โปร่งมากๆเลย
ใช่ครับผม
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อเล่นชื่อไคดิโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
ใช่ครับผมแต่จริงๆก็เป็นกิมมิคเป็นของดีไซเนอร์เหมือนกันก็ทำเองเขาก็ไอเดียของเขานะคือทำเต็นท์แบบนี้ก็เป็น ceiling สูงแล้วก็แบบไอเดียก็ใหญ่อีกผมว่าทำแบบ
อ๋อ เป็นกิมมิค อืม ครับ อ่าฮะ
ceiling ธรรมดาแบบแน่นไม่ค่อยสบายแต่นี่นะมีกระจกเต็มที่
ครับ อือฮึ ครับโปร่งดูโปร่งมากๆอ่าฮะ
เห็น skyline แล้วก็ไม่มีนี่เป็น volume
ครับ
ก็แบบมีโต๊ะ
อือฮึ
แล้วก็มีที่นั่งมีบาร์มีแบบทุกอย่างแบบที่เหมือน
ครับ
ให้ลูกค้ามีความรู้สึกเหมือนที่บ้าน
เออสบายสบาย
เหมือนเขานี่ก็นั่งสบายไม่ต้องคิดมากเราไม่ต้องแบบ
ครับผมอ่ะจุดสุดท้ายที่เราจะไปกันก็คือ
ก็เป็นข้างนอกนะครับอยู่กับสนามนะครับ
ด้านนอก โอเคไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งบอกว่า Amazing เป็นอย่างมากเลยสวยมากๆเลยนะฮะบริเวณพื้นที่ตรงนี้ไว้ทำอะไรครับเซบาสเตียน
จริงๆก็ข้างนอกก็เป็นลานของ Leapfrog นะแต่เป็นมีอากาศตอนเย็นๆก็เป็นแบบนี้ก็มีแบบ
ครับ อืม
sunset แล้วก็มีที่นั่งแบบ
ครับ
chill ๆไม่เหมือนเก้าอี้ข้างในก็เป็นแบบโซฟาสไตล์มากกว่า
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
เหมือนนางแบบสั่งกับข้าวสั่งทาปาสแล้วนางดื่มค็อกเทลดื่มเบียร์อะไรอย่างงี้มากับเพื่อนได้มากับแฟนได้ก็
ครับ อืม ครับ
ต้องออกแบบเย็นๆโรแมนติกหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
โรแมนติกหน่อยนะครับก็สามารถถ่ายรูปได้อนุก็จะมีแขกมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินกันด้วย
ตายได้เลย ใช่ใช่ใช่ ลูกค้าของเรานะชอบขึ้นมาสายชายว่ายน้ำ
ครับ สระว่ายน้ำ
แล้วนางแบบ chill read a book แล้วถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนาง
อือฮึ ครับ จัดเลี้ยงได้ไหมครับบริเวณนี้
จากเรียนได้ใช่
อ๋อ
เราก็ทุกอาทิตย์ก็เกือบทุกอาทิตย์ก็มีงานอยู่แล้ว
ครับ
งานเกิดแล้ววันanniversary ของแต่งงานแล้ว
ครับอือฮึ
มีแบบพวกเล็กๆ10คน20 คนถึงประมาณ150คนได้
อืม 150คนก็รับไหวอ๋อ
ใช่ครับใช่ นี่มีข้างในแล้วก็มีข้างนอกเราก็มีห้อง
ครับ
VIP ด้วยสำหรับ
อืม
ที่คนแบบยังมาดูแบบปิดประตูไม่มีใครรู้แล้วกินข้าวแล้วเป็นครอบครัวใหญ่หรืออะไรมั่ง
ครับ อือฮึก็ถือได้ว่าโรงแรม ramada encore นะครับเป็นโรงแรมที่ให้ความอบอุ่นนะครับ เชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าแฟนๆรายการยังไม่เคยมาที่นี่นะครับ บอกได้คำเดียวว่ามาที่นี่แล้วประทับใจอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าแฟนๆรายการอยากจะมาที่
ครับ
ramada encore มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับเบอร์ติดต่อก็ 02 615 0999
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปเช็คที่อินเทอร์เน็ตก็ได้เหมือนกัน leapfrogbkk.com
ครับ อืม
เราก็แบบมีรูปมีตั้งแบบเมนู
ครับ
แล้วก็แบบสนใจห้องพักแล้วสนใจมากินข้าวเราได้หมดนะครับ
อือฮึ ครับผม และแน่นอนนะครับ วันนี้คุณเซบาสเตียนก็มี gift voucher ให้กับทางรายการด้วย แต่ว่ามีคำถามนะครับผมคำถามคืออะไรครับ
เพราะว่าร้านอาหาร ที่อยู่ข้างบนนี้
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรนะครับผมหลังจากจบรายการแล้วก็รีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเซบาสเตียนมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะฮะช่วงต่อไปมาพบกับช่วง Decoration ครับ